สวัสดีครับผม Red Stan คลิปนี้จะพาไปรับชมรับฟัง เรื่องราวของศูนย์หน้า super sub ผู้ที่มาพร้อมกับสัญชาตญาณในการทำประตู ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรอง เขาก็พร้อมและทุ่มเทให้กับทีมเสมอ ชื่อของเขาคือ chicharito เขามีชื่อเต็มว่า javier hernandez บาคาซา chicharito นั้นเป็นฉายาของเจ้าตัว มีความหมายว่าเจ้าถั่วน้อย ซึ่งเป็นการตั้งชื่อตามพ่อของเขา โดยที่สมัยคุณพ่อยังเป็นนักฟุตบอลอยู่ เขาได้ฉายาว่าเอลชิชาโร่หรือว่าเจ้าถั่วนั่นเอง chicharito เกิดวันที่ 1 มิถุนายน ปี 1988 ปัจจุบันอายุ 35 ปี บ้านเกิดอยู่ที่เมืองกวาดาลาฮารา ประเทศ mexico เนื่องด้วยครอบครัวของเขาเป็นนักฟุตบอลกันตั้งแต่รุ่นคุณปู่คือโทมัส บาคาซาและรุ่นของพ่อก็คือฮาเวียร์ กุเตเรส ทำให้เจ้าตัวได้คลุกคลีกับฟุตบอลตั้งแต่เด็กๆ และเริ่มหลงรักมันมากขึ้นเรื่อยๆ เส้นทางนักฟุตบอลของเขาเริ่มต้นในทีมบ้านเกิดอย่างคลับเดปอร์ติโวกวาดาลาฮาราหรือที่รู้จักกันในชื่อ chivas ทีมชั้นนำใน liga mx ลีกสูงสุดของ mexico ด้วยสัญชาตญาณในการจบสกอร์และความสามารถในการหาพื้นที่พร้อมที่จะทำประตูอยู่เสมอ เขาใช้เวลาไม่นานก็กลายเป็นที่สนใจอย่างรวดเร็ว วงการฟุตบอลในประเทศเนี่ยได้ให้การยอมรับเลยว่า เขาเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์และฉลาดที่สุดของ mexico เขาอยู่กับ chivas 4 ฤดูกาล 2006 ถึง 2010 ลงเล่นไปทั้งหมด 83 นัดทุกรายการ ทำไป 29 ประตูกับ 9 แอสซิสต์ และในฤดูกาลถัดมาการย้ายทีมครั้งสำคัญของเขาก็มาถึง เข้าสู่ฤดูกาล 2010 ถึง 2011 ฮาเวียร์ chicharito ย้ายไปร่วมทีม manchester united ยักษ์ใหญ่แห่งศึก premier league อังกฤษ ภายใต้การคุมทีมของ sir alex ferguson เขากลายเป็นที่รักของแฟนผีอย่างรวดเร็ว และได้รับฉายาที่ไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลคนไหนก็คงเห็นตรงกัน นั่นก็คือ super sub มีหลายครั้งที่เขาสามารถทำประตูสำคัญให้กับทีม จากการที่เขาลงสนามในฐานะตัวสำรอง ด้วยความเร็ว ความคล่องแคล่ว ความจมูกไว และสัญชาตญาณการทำประตู ได้ทำให้เขากลายเป็นฝันร้ายสำหรับกองหลังในช่วงท้ายของเกมการแข่งขัน นัดแรกของเจ้าตัวในสีเสื้อปีศาจแดง ก็ถูกส่งลงสนามในฐานะตัวสำรอง เป็นเกมรอบชิงชนะเลิศรายการคอมมูนิตี้ชิลด์เจอกับเชลซี และเจ้าตัวก็สามารถทำประตูได้ทันที ช่วยทีมชนะไปด้วยสกอร์ 3-1 คว้าแชมป์แรกของฤดูกาล และปิดท้ายด้วยการคว้าแชมป์ premier league ตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามาเลย ตลอดช่วงค้าแข่งกับ manchester united มีอยู่หลายครั้งที่ chicharito ลงสนามเป็นตัวสำรอง และสามารถพลิกเกมทำให้เรามีแต้มหรือถึงขั้นคว้าชัยชนะได้เลย อย่างในเกมบุกไปเยือนลิเวอร์พูลฤดูกาล 2011 ถึง 2012 เขาลงสนามในนาทีที่ 56 และทำประตูตีเสมอในนาทีที่ 81 แบ่งแต้มจากลิเวอร์พูลมาได้ ฤดูกาล 2012 ถึง 2013 เกมบุกไปเยือนเชลซีก็ลงสนามในนาทีที่ 65 และทำประตูชัยในนาทีที่ 75 พาทีมบุกชนะ 3-2 และในฤดูกาลเดียวกันเกมบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าเขาถูกส่งลงสนามในช่วงครึ่งหลังและพาทีมบุกชนะ 3-2 โดยที่เจ้าตัวมีส่วนร่วมกับทั้ง 3 ประตูเป็นการทำ2ประตูและอีกลูกหนึ่งเป็นโอนโกของกองหลังซึ่งก็เป็น chicharito ที่ยิงฉลับเข้าไปและประตูชัยเกิดขึ้นในนาทีที่ 87 chicharito อยู่กับ manchester united ทั้งหมด 5 ฤดูกาล 2010 ถึง 2015 ลงสนามไปทั้งหมด 157 นัดทุกรายการทำไป 59 ประตูกับ 20 แอสซิสต์คว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ 1 สมัยและ premier league 2 สมัย มีการย้ายยืมตัวไปเล่นให้กับทีมยักษ์ใหญ่ของสเปนอย่าง real madrid ในช่วงฤดูกาลสุดท้ายด้วยก่อนที่จะย้ายตัวแบบถาวรไปร่วมทีมชั้นนำของศึกบุนเดสลีกาอย่าง leverkusen หลังจากนั้นก็กลับมาเล่น premier league กับเวสต์แฮมวนไปลาลิกาสเปนอีกรอบหนึ่งกับ sevilla กลับไปเล่นที่ทวีปบ้านเกิดในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์กับทีม LA Galaxy และปัจจุบันเขายังคงค้าแข้งอยู่เพราะได้กลับไปเล่นให้กับสโมสรแรกของเขาอย่าง chivas ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นของแฟนๆและความรักในฟุตบอลที่ยังคงเต็มเปี่ยมในหัวใจของเขา และนี่คือเรื่องราวของดาวยิง Mexican ฝันร้ายช่วงท้ายเกมของกองหลังเพราะเขาพร้อมที่จะทำประตูอยู่เสมอจนกว่าจะมีเสียงนกหวีดเป่าหมดเวลา ฮาเวียร์ chicharito ขอฝากคำถามไว้ท้ายคลิปว่ามีประตูไหนหรือแมตช์ไหนที่ chicharito ทำให้คุณตื่นเต้นดีใจหรือได้ฉลองชัยชนะและจดจำมาจนถึงทุกวันนี้คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ